สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่าที่เป็นสาเหตุทำให้ทุเรียนตายยกสวนที่เป็นกระแสข่าวอยู่ณเวลานี้ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะทางด้านของคุณชลธีนุ่มหนูอดีตผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 จันทบุรี ท่านได้ให้สัมภาษณ์ในรายการตอบให้เคลียร์ทางช่อง NBT Central ซึ่งท่านก็บอกว่าหลายคนเคยเข้าไปชมสวนผลไม้คือสวนทุเรียนของท่านที่อยู่จังหวัดตราด แล้วไม่มีทุเรียนป่วยเป็นโรคเลย ตั้งคำถามว่าทำได้อย่างไร ก็ท่านใช้สูตรนี้ค่ะ 3 4 5 3 คือหัวใจสำคัญ 4 คือหลักปฏิบัติ และ 5 ก็คือเทคนิค 3 หัวใจสำคัญคือ 1 รู้ปัญหาเร็ว ต้องมองให้ออกว่าต้นทุเรียนเนี่ยเชื้อเข้าไปทำลายตรงส่วนไหน นอกจากจะเป็นเชื้อไฟทอปเทอร่าที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียนแล้ว ก็ยังมีเชื้อราอีกตัวที่ชื่อว่าฟิวซาเรียม แล้วก็ยังมีมอด 2 ตัวนี้ค่ะ ร่วมอยู่ด้วยหรือไม่ 2. แก้ไขทันเวลา เพราะว่าเชื้อน่ะแพร่เร็วมาก ช้าๆได้พลาเล่มงามใช้ไม่ได้กับเรื่องนี้ และข้อ 3 ใช้วิธีการอย่างถูกต้องในการจัดการกับปัญหา ส่วน 4 หลักปฏิบัติก็คือ 1. ปรับสภาพสวนไม่ให้เอื้อต่อการระบาดของโรค 2. ทำให้ต้นทุเรียนแข็งแรงมีภูมิต้านทานต่อโรค 3. ลดปริมาณเชื้อไฟทอปเทอร่าที่อยู่ในดินและบนต้นไม้ให้ได้ 4. ควบคุมปัจจัยแทรกซ้อนที่อาจทำให้เกิดโรคโดยใช้หลักป้องกันดีกว่าแก้ ส่วน 5 เทคนิคนั่นก็คือ 1. ตัดแต่งกิ่งให้โปร่ง อย่าให้น้ำท่วมขังโคน ปรับค่า pH ดินให้อยู่ระหว่าง 6 ถึง 6.5 และอย่าคลาดโคน 2. ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่ย่อยสลายสมบูรณ์อย่างสม่ำเสมอ ควบคุมไนโตรเจนไม่สูงเกินไป ดูแลระบบรากให้แข็งแรง หลีกเลี่ยงการใช้สารแพคโคบิวทาโซน หรือถ้าใช้ก็ต้องฟื้นฟูต้นให้สมบูรณ์และอย่าไว้ผลดกจนเกินไป 3. ลดปริมาณเชื้อที่อยู่ในดินด้วยการหว่านเชื้อไตรโคเดอร์มาอย่างสม่ำเสมอ 4. ลดปริมาณเชื้อที่อยู่บนต้น เดินสำรวจต้นบ่อยๆ ถ้าพบแผลเน่าต้องจัดการทันที อย่าปล่อยลุกลาม ด้วยการขูดเปลือกเน่า ทาแผลด้วยสารชีวภาพ หรือสารเคมีตามถนัด ถ้าพบมอดก็ต้องกำจัดมอดด้วย และข้อ 5 อาจฉีดฟอสฟอรัสแอซิดเข้าต้น เพื่อที่จะสร้างภูมิต้านทานโรคได้ถ้าสะดวก สามารถนำสูตร 3 4 5 นี้ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพสวนของแต่ละท่านได้เลย นี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณชลธีนุ่มหนูอดีตผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 จันทบุรี ซึ่งก็เรียกได้ว่าท่านนั้นมีองค์ความรู้ในด้านของทุเรียนเป็นอย่างดี สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมาตามกันต่อในเรื่องของเชื้อราฟิวซาเรียมกับมอด ไอ้เจ้าสองตัวนี้มีส่วนทำให้ทุเรียนของเราเสียหายมากน้อยแค่ไหน วิธีการจัดการกับเจ้าเชื้อราฟิวซาเรียมกับมอดนั้นทำอย่างไร อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา เพื่อที่จะนำคลิปดีๆมาฝากกัน
วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมจนจบคลิป สวัสดีค่ะ